การ์ดจอ Spider-Man นะฮะ Limited Edition นะครับเป็นตัว Edition จากทาง Zotac Gaming นะครับสินค้ามีจำนวนจำกัด เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปในงบ สี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาดูว่า สี่หมื่นสองพัน กับการ์ดจอตัวนี้จะมีอะไรบ้างครับ เคสที่เลือกได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงิน อย่างเครื่องนี้ก็คือลูกค้าเลือกใส่ในเคส ก็ยังไม่ติด ทุกคนอย่าเพิ่งปิดนะ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่ามันเป็นอะไรเลยเนี่ย สวัสดีทุกคนครับวันนี้เราพามาประกอบ <laughs> เราพาทุกคนมาประกอบคอมกับการ์ดจอ Spider Man นะฮะตัวนี้เป็นตัว Limited Edition นะครับเป็นตัว Edition จากทาง Zotac Gaming นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับเป็นตัว Zotac Gaming X Spider-Man นะครับ Across the Spider-Verse ก็เป็นชื่อภาคอ่าเป็นชื่อภาคของ Spider-Man นะครับอ่าแล้วตัวเนี้ยเขาจะมี Exclusive Box Set ด้วยที่ซื้อการ์ดจอที่ที่ร่วมรายการก็คือเป็น สี่ศูนย์หกศูนย์ หกศูนย์ ที ไอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับที่เป็นตัว Spider-Man ก็คือใช่ไปลงทะเบียนเพื่อรับสินค้าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับอ่ะตัวนี้เป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นะครับ สิบสอง กิก จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ นะครับแล้วก็เดี๋ยวบอกไปมันเป็นตัว Spider-Man เดี๋ยวมาดูว่ามันพิเศษกว่าตัวธรรมดายังไง เครื่องนี้ลูกค้าจัดไปในงบ สี่หมื่นสองพัน บาทเท่านั้นครับ เดี๋ยวมาดูว่า สี่หมื่นสองพัน กับการ์ดจอตัวนี้จะมีอะไรบ้างครับ ก็สเปคก็พื้นๆเลย เพราะว่างบไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเอาเป็น สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ ได้ก็ถือว่าเอาเรื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะฮะสำหรับ ซี พี ยู ที่จะใช้ครับกับเครื่องนี้เป็น Intel Core ไอ ห้า Gen สิบสาม ก็ถือว่าโอ้โหเอาเรื่องอยู่แล้วนะฮะ ไอ ห้าสิบสาม ต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นก็คือเทพแล้ว ไอ ห้าสิบสาม สี่ร้อย เอฟ นะครับเป็น ซี พี ยู สิบ Core สิบหก thread ตัว motherboard ที่ใช้ก็เป็น บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม จาก เอ็ม เอส ไอ นะครับเป็นตัว Pro Series ดี ดี อาร์ โฟร์ นั่นเอง แรมอาจจะน้อยไปนิดนึงนะฮะสำหรับสเปคโดยรวมแรมอาจจะน้อยไปนิดนึงเพราะว่าแรมใช้เป็น สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย ดี ดี อาร์ โฟร์ จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด พี เอ็น วาย นะฮะ Storage ที่ใช้ก็ ห้าร้อยสิบสอง กิก nvme จาก HiSilicon Speed ตัวนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย เมกแบบนี้เลื่อนๆแน่นอนนะฮะแล้วก็สำหรับตัวการ์ดจอเขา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 
การ์ดจอเขา
ก็เป็นเฮ้ย Power Supply ใช้เป็นอ่า Thermaltake ที อาร์ ทู Series นะครับเป็น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทไว้นี่ครับสำหรับตัวเคสอย่างที่บอกไปว่าไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยกับเครื่องนี้นอกจากการ์ดจอ แล้วก็สเปคอื่นๆก็พื้นฐานเลยนะครับแล้วก็เคสก็เช่นเดียวกันก็พื้นฐานเช่นเดียวกันเป็นเคสที่เลือกได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงิน อย่างเครื่องนี้ก็คือลูกค้าเลือกใส่ใน Case SAMA นะครับเป็นตัว GZS ซึ่งก็เป็นเคสทรงเรียบเรียบฝาหน้ากระจกอ่าแล้วก็ฝาข้างกระจกเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมเรียบๆเดี๋ยวมาดูกันว่าประกอบเสร็จจะเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวอ่าเราแกะการ์ดจอกับเคสให้ดูแล้วกันเบื้องต้นแล้วก็เดี๋ยวไปให้ช่างประกอบ เราเราแกะ Spider Man แบบ Spider Man
ก่อนคือใหญ่รักครับใหญ่รัก อ่ะ ไม่เคยดูอยากยโสธรอีกเดี๋ยวจะให้คนตัดต่อตัดต่อใส่มา ปาก
สัตว์จะบ้าหรือไง
คนตัดต่อบอกอะไรวะ อ่ะ มาเดี๋ยวมาแกะหน้าตาของตัว Spider-Man Edition ของเราว่านอกจากตัวบล็อกของเขาแล้วนะครับ มันจะมีอะไรพิเศษอีกหรือเปล่านะครับ นี่ยังไม่ได้แกะเลยนะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยป่ะ เฮ้ย เราจะนั่งแกะอย่างนี้จริงเหรอ นี่จะผูกเชือกไว้เลยปั๊บ โอ้ยกล่องข้างในก็สวย ปั๊บ โอ้โห มีอะไรเยอะแยะเลยเนี่ย อ่า แล้วก็จะมีตัวนี้ backplate นี่ นี่แหละ นี่มันคือที่มันแตกต่างจากตัวปกติก็คือมีแบบนี้มาให้แน่นอน คือมันแยกมาให้แบบนี้ ก็คือใครที่มีความต้องการใส่ก็คือเอาไปติดได้ มันไม่ได้ติดกาวหรือยึดน็อต มันคือเป็นแม่เหล็กครับ คือเป็นแม่เหล็กก็คือแค่เอาไปวางไว้มันก็คือดูดติดเลย เดี๋ยวทำให้ดู อ่า โอ้โห
อุ้ย
ของอย่างเยอะ หูสติกเกอร์เยอะมาก อยากโดเลยครับเนี่ย ปกติเราจะได้แค่นี้
อันนี้จะเป็นเหมือนเดิมไหม
อันนี้ อันนี้กระเป๋า ซึ่งกระเป๋าเนี่ย ถ้าไปกดแลกตัว box set
ก็คือได้อีก
ก็ได้อีก เป็นกระเป๋าถุงผ้า
เป็นกระเป๋า
อ่า มัน มันเป็น
ไม่แปะภาพ
ฮะ
แปะภาพ
แปะภาพปับ
ภาพ
ไอ้สัตว์
แฮ่ หน้าตาที่คุ้นเคย เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับตัวการ์ดจอ แต่ที่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ก็คือ สติกเกอร์ต่างๆ แล้วก็ตัว backplate เขานะฮะ นี่แบบนี้
อ่า
อ๋อ นี่ป๊าบวางไว้ก็เสมอดิ มันจะเป็นแผ่นอะคริลิกฝังแม่เหล็กไว้นะครับ เราก็มาดูอย่างนี้ได้เลย ป๊าบ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ใครชอบก็ติดแค่นั้นเอง ถ้าไม่ชอบก็เอาไว้ให้เราได้ เออ ประมาณนี้สำหรับตัวการ์ดจอ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Zotac X Spider-Man Across the Spider-Verse เฮ้ย เฮ้ย นี่โยนไปปั๊บ ยิงใยติดไว้ แล้วก็ปล่อยเคสลงมา ปั๊บ เป็นไงบ้างครับ
โอ้สวย
เคสก็หน้าแบบนี้เลยนะ โอ้โหพัดลมหน้าหนึ่งตัว แล้วก็มีช่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยหน้าเคสตรงเนี้ยแล้ว
แอร์โฟ
อ่า อย่างนี้ก็เป็น Air โฟร์ รูปแบบใหม่ เป็นแบบ อันนี้ นี่หน้าเคสก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเคสหน้ากระจกเรียบๆ แต่ว่าก็คือไม่ใช่กระจกแบบอันนี้นะ เขาจะมีช่อง Air โฟร์ ด้านข้างตรงนี้ด้วย ซึ่งมีช่องเข้าไปปุ๊บ จะมีแผงกันฝุ่นอยู่อีกชั้นหนึ่ง แล้วถึงค่อยเป็นตัวพัดลมนะครับ พัดลมหน้าเคสสามตัวหลังหนึ่งตัว ก็คือเคสมีมาให้เลยแบบนี้ แล้วก็มีฮับให้ด้วย สามารถกดเปลี่ยนไฟได้ ปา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 อยากได้สีอะไรคือกดได้เลย เป็นเคสที่เลือกได้โดยที่ไม่ต้องเพิ่มเงินแม้แต่บาทเดียวนะฮะสำหรับเคสตัวนี้ ฝาข้างกระจกมี ยู เอส บี สามจุดศู สองจุดศูนย์ สอง ช่องครบครันการใช้งานพื้นฐานปกติอยู่แล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าขั้นตอนประกอบแล้วก็ประกอบเสร็จเป็นไงเดี๋ยวมาดูอีกทีเครื่องนี้รีบมากไปดูเลยไป เสร็จเรียบร้อยฮะนี่โอ้โห นี่คือเครื่องนี้คือแบบประกอบเองกับมือใช้เวลาไปประมาณสิบนาที <laughs> เอาไม่เชื่อดูคลิปดิ
อ๋อ
ไม่ถึงสิบนาทีด้วยนี่มาเสียบปั๊บเปิดเครื่องให้ดูกันสาม สอง หนึ่งไป ก็ยังไม่ติด
ก็ยังไม่ติด
เอาอ่ะทุกคนอย่าเพิ่งปิดนะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่ามันเป็นอะไรเลยเนี่ย
อะไร
เป็นไงล่ะบอกแล้วเสียบผิด
อย่าให้กูเห็นนะมึงปิดร้านไปเลย
โอ้ไม่ได้ประกอบนานไงลืมหมดแล้วเนี่ย เสียบไอ้สวิตช์ power ผิดนี่เป็นไงเปลี่ยนไฟได้ด้วย ป๊าบป๊าบป๊าบ หุยหลายโหมดมากเลยนะก็คือมันวนเมื่อกี้วนไปแบบเยอะมากโหมดเยอะมากก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยนี่ cable tie ตัดไม่หมดเลยก็คือเพิ่งประกอบเสร็จเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็นี่เดี๋ยวต้องให้เอาให้ช่างไปลงโปรแกรมก็เพิ่งประกอบเสร็จหมาดๆนะครับผมสำหรับใครที่ต้องการสเปคแบบนี้นะครับแล้วก็การ์ดจอ Spider-Man ไม่แน่ใจว่ามันจะมีขายวางจำหน่ายถึงเมื่อไหร่เนี่ยครับก็ใครที่สนใจหรือว่าต้องการตัวธรรมดาแบบนี้ราคาราคาแพงกว่ากันอยู่นะแพงกว่าตัว Spider-Man จะแพงกว่าตัวปกติซึ่งก็คือจะได้ความเป็น Spider-Man เข้ามาแล้วก็ Voucher Box Set ต่างๆของ Spider-Man นะครับที่ได้เพิ่มเข้ามาต่างกันประมาณ สองพัน นะครับจากตัวปกติซึ่งซึ่งจริงๆอ่ะตัวการ์ดอ่ะมันคือตัวเดียวกันเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ก็ลอง inbox สอบถามเข้ามาได้ครับเครื่องนี้งบ สี่หมื่นสองพัน ก็จะมีตัว ไอ ห้า Gen สิบสาม สิบสาม สี่ร้อย เอฟ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ มี Ram สิบหก บอร์ด บี เจ็ดหกศูนย์ เอ็ม นะครับ Storage M.two ห้าร้อยสิบสอง กิก nvme แล้วก็อ่า Power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท ที อาร์ ทู Thermaltake นะครับ เคสไซส์ปกติเลยอย่างที่บอกไปกับ Case SAMA GZS นะครับสีดำแล้วก็มีฝาข้างตรงนี้เป็นฝาข้างกระจกปิดให้เรียบร้อยก่อนจะส่งแล้วก็ สี่หมื่นสองพัน ครับฝากไปด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม BONMECOM2 ทุกช่องทางด้วยนะผมกับวันนี้ BONMECOM2 ลาไปก่อน BONMECOM2 จัดให้ผม